ดีค่ะ สวัสดีหวยลาวพัฒนาค่ะ เป็นยังไงบ้าง มีใครถูกบ้างคะเพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆนะอาทุกๆท่าน ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ทีมชมคลิปให้จบจะข้ามโฆษณานะเพื่อนๆนะ คำเตือนทางช่องคำปิ่นพารวย ลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข่ามีหลุดค่ะ ชอบก็จัดขาดก็วางไว้ก็ผ่านไปก่อนนะพี่น้องนะ ขอบคุณค่ะ ที่รับชมค่ะ <coughs> วันที่เก้าเออนี่ไม่ใช่เนาะลืมไป ไม่ได้ลงเล่มนี้ไม่ได้ลงเล่มนี้ ลงเล่มนี้ ลงสองสูตรพี่น้อง อันนี้สูตรเข่าสี่เออ สูตรเข่าห้าสี่สูตรสอง เด่นให้สี่กับห้าพี่น้อง ออกมาตัวนี้ แปดสี่สามหนึ่งสี่สามหนึ่งเลขสองตัวก็สามหนึ่ง เลขสองตัวล่างก็สี่แปดสี่ ล่างอันนี้นะ ตัวนี้บน ตัวนี้ก็ล่างพี่น้อง ล่างหก ตัว ล่างหกตัวพี่น้อง ตัวนี้นี่เขาเด่นเด่นซีพี่น้องเด้อ ตัวนี้บ่เขาบ่แมนเขาตัวนี้ แต่ว่าในนินบ่มีซีนะพี่น้อง มันมีแต่หา ก็เล่นเน้นหาให้ ถ้ามีซีก็เน้นซีกับเขาได้พี่น้อง อาจจะเป็น ซีแปดแปดซีก็ได้งั้นบ่มีซี สูตรนี้ไม่มีสี่มาแต่ มาแต่ถูกแต่เด่นค่ะพี่น้อง แปดสี่ สามหนึ่ง ทั้งสูตรนี้ป่ะเนี่ย สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งเข้าตรงๆ งวดที่แล้วก็เข้าสามเกียรล่างหกตัว งวดงวดนี้ก็เข้าล่างห้าศูนย์หกตัวเด้อพี่น้อง ซื้อก็ได้เงินคือกันพี่น้อง มันจะมีล่างสองตัวห้าศูนย์กับแปดสี่ ส่วนมากคนจะเรียนมองนี่มองบางมองก็เรียนตัวนี้ แถวบ้านเขาปินก็เรียนตัวนี้ได้ห้าศูนย์นี้ห้าศูนย์ตรงๆงวดที่แล้วก็ได้สามเจ็ดตรงๆพี่น้อง เด้งวดที่แล้วก็ได้สามเจ็ดตรงๆเด้พี่น้อง นี่ สามเจ็ดตรงๆนี่ สามเจ็ดตรงตรงเลย งวดนี้สูตรหนึ่งคือเก่า สูตรหนึ่งคือเก่าพี่น้อง สูตรหนึ่งคือเก่านี่เด้สูตรหนึ่งนี่เด้ ได้ห้าศูนย์นี่เด้ อ่ามันนี้มาเบิ่งใหม่ ค่าแต่ว่าหันสูตรเก่าอยู่นี่พอแล้วบัดนี้เราสูตรใหม่มั่ง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาที่เท่าไหร่ สิบสอง สิบสองแล้วพี่น้อง สิบสอง เด่น เด่นต้องมาก่อนใคร เด่นต้องมาก่อนใคร อืม สี่กับห้าคือเก่า สี่กับห้า สี่กับห้าเด้อพี่น้อง สองตัว สองตัวบนล่าง ก็มี สองสี่สองห้า สองศูนย์ สองสี่สองห้า สองศูนย์ สองสี่สองห้าสองศูนย์ สองเก้าหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งห้า สิบ สิบเก้า สี่ห้าสองสี่หกแปดเก้า เอาเท่านี้ก่อนพี่น้อง อ่าจะเด่นให้วันนี้เด่นให้สองศูนย์ด้วยพี่น้อง สองศูนย์กับสิบ กับตัวไหนอีก สี่หานี่บ่อีหลีกับบ่มาน้ำกันเด้อพี่น้อง เอาสองสี่หกแปดเก้าเก้าชุดพี่น้อง เก้าชุด สูตรหนึ่งเนาะ สูตรหนึ่งห้าศูนย์ เข้าห้าศูนย์ แนวทางจ้ะแนวทาง แคปหน้าจอด้วยค่ะหวยเป็นเพียงแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยพี่น้องเด้อ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจ้า สูตรที่เข้าห้าศูนย์นี่พี่น้อง สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ที่สิบสองด้วยพี่น้อง มีกี่ชุดแต่ละชุดมีปทอกันได้อพี่น้องเพราะว่าตัดเบิ้ลออก คำปิ่นไม่ชอบเบิ้ล สูตรเราไม่มีเบิ้ลนะพี่น้อง สูตรเราไม่มีเบิ้ลเด้อ สองสี่หกแปดเก้า ใครชอบเบิ้ลก็ จัดเอาค่ะ สองสี่หกแปดเก้าชุดเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะขอให้รวยๆปังๆค่ะ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพและสร้างสรรค์นะคะ